บทที่สิบเจ็ด ขอทรงปกป้องข้าพระองค์และทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ห่วงใย ความยำเกรงพระเจ้าทำให้คนอยู่อย่างอุ่นใจ ลูกหลานของเขาจะมีที่พึ่ง ความยำเกรงพระเจ้าเป็นน้ำพุแห่งชีวิต เพื่อผู้หนึ่งผู้ใดจะหลีกจากบ่วงของความมรณาได้ สุภาษิตบทที่สิบสี่ ข้อที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์อธิษฐานวิงวอน ขอพระหัตถ์ของพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ ปกป้องข้าพระองค์ให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ โรคภัยไข้เจ็บ และอิทธิพลชั่วร้ายใดๆ ขอพระองค์ปกป้องข้าพระองค์ทุกที่ที่ข้าพระองค์ไป ขอให้ข้าพระองค์ปลอดภัยในเครื่องบิน รถยนต์ หรือวิธีการขนส่งใดๆ ข้าพระองค์วางใจในพระวจนะของพระองค์ ซึ่งรับรองกับข้าพระองค์ว่า พระองค์ทรงเป็นศิลา เป็นป้อมปราการ เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นโล่ที่มั่นคงของข้าพระองค์ และเป็นกำลังของข้าพระองค์ ซึ่งข้าพระองค์วางใจ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ต้องการเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ สดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง ขอทรงให้ข้าพระองค์อยู่ภายใต้การปกป้องคุ้มครองของพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ที่จะไม่ให้หลงหายไปจากศูนย์กลางของพระประสงค์ของพระองค์ หรือนอกเส้นทางที่พระองค์มีต่อข้าพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์นำทางข้าพระองค์เสมอ ขอพระองค์ส่งเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์มาดูแลข้าพระองค์ และปกป้องข้าพระองค์ในทุกวิถีทางของข้าพระองค์ ขอให้เขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูข้าพระองค์ไว้ เพื่อไม่ให้เท้าของข้าพระองค์กระแทกหิน สดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ด ข้อที่สิบสอง พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ฉะนั้นเราจะไม่กลัว แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล สดุดีบทที่สี่สิบหก ข้อที่หนึ่งถึงสอง ขอบพระคุณพระเจ้าที่จะไม่มีอาวุธใดที่สร้างเพื่อต่อสู้ข้าพระองค์จะจำเริญได้ อิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ ข้อที่สิบเจ็ด ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ไว้ในมือของคนชั่วร้าย ผู้ซึ่งหาทางคอยจะทำลายข้าพระองค์ สดุดีบทที่สามสิบเจ็ด ข้อที่สามสิบสามถึงสามสิบสี่ สี่ ขอทรงซ่อนข้าพระองค์ไว้ใต้ปีกของพระองค์ ให้พ้นจากคนอธรรมผู้ล้างผลาญ จากศัตรูผู้คอยเข่นฆ่า ซึ่งล้อมข้าพระองค์ไว้โดยรอบ สดุดีบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ เก้า ขอทรงปกป้องข้าพระองค์จากแผนการของคนชั่ว ขอทรงปกป้องข้าพระองค์จากอันตรายอย่างกระทันหัน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ ขอทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ เพราะจิตวิญญาณของข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ใต้ร่มปีกของพระองค์ จนกว่าภัยอันตรายจะผ่านพ้นไป สดุดีบทที่ ห้าสิบเจ็ด ข้อที่ หนึ่ง ขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์จะเอนกายนอนหลับในความสันติ ข้าแต่พระเจ้า เพราะพระองค์เท่านั้นที่ทรงกระทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย สดุดีบทที่ สี่ ข้อที่ แปด ขอบพระคุณสำหรับพระสัญญาของพระองค์ที่จะทรงปกป้องข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขออ้างสิทธิพระสัญญาเหล่านั้นในวันนี้ ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระสัญญาของพระเจ้าสำหรับข้าพเจ้า เพราะท่านได้กระทำให้พระเจ้าผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า คือองค์ผู้สูงสุด เป็นที่อยู่ของท่าน ไม่มีการร้ายใดๆจะตกมาบนท่าน ไม่มีภัยมาใกล้เต็นท์ของท่าน สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่ เก้าถึงสิบ ไม่มีอาวุธใดที่สร้างเพื่อต่อสู้เจ้าจะจำเริญได้ และเจ้าจะปรับโทษลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษา นี่เป็นมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้า และการให้ความยุติธรรมต่อเขาจากเรา พระเจ้าตรัสดังนี้ อิสยาห์บทที่ ห้าสิบสี่ ข้อที่ สิบเจ็ด เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า เมื่อข้ามแม่น้ำ น้ำจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เจ้าจะไม่ไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่เผาผลาญเจ้า อิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อที่ สอง พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์สุจริตของพระองค์จะเป็นโล่และเป็นดั้ง ท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน หรือกลัวลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน หรือโรคภัยที่ไล่มาในความมืด หรือโรคซึ่งทำลายในเที่ยงวัน พันคนจะล้มอยู่ข้างๆท่าน หมื่นคนที่ขวามือของท่าน แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่ สี่ถึงเจ็ด เพราะพระองค์จะรับสั่งเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่าน ให้ระแวดระวังท่านในทางทั้งปวงของท่าน สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่ สิบเอ็ด